อะไรนะ ไม่ได้ยินเลย เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เสียงบรรยากาศจะดังไปไหนเนี่ย เอาละฮะ วันนี้เราอยู่ใน Game อินดี้นะฮะที่ชื่อว่า What Lives Below นะครับ มีตัวอะไรอาศัยอยู่ข้างใต้นั้นนะฮะ ข้างใต้ผืนน้ำแห่งนี้ เราต้องไปดูกันนะฮะ บรรยากาศคล้ายๆกับ อ๋อ เลือกบอสได้ด้วยเหรอ อ๋อ มี4ตัว ตัวแรกคือตัวอะไร อือหือ นี่เบาเสียงแล้วนะ เสียงอะไรดัง แป๊บนึง เสียงอะไรเมื่อกี้ เราต้องมุ่งหน้าไปตรงนู้นเหรอ ทำไมน้ำมันไหลแรงจังเนี่ย น้ำมันไหลมาจากไหนเนี่ย ตรงนี้ก็ตันอยู่ โอเค เฮ้ย นี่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 เฮ้ย มันใกล้เลยนี่นา มันใกล้เลยนี่ มาใกล้บ้านเลยเหรอ ออกมาปุ๊บเจอปั๊บ ตัวอะไร ตัวอะไร อยู่ในเรดาร์มันแล้ว มันหนีเราอยู่แน่เลย แกแน่จริงแกอย่าไปไหนดิ นี่คือตัวอะไร ทำไมปลาเยอะอย่างนี้เนี่ย กระโดดกันเพียบเลย เฮ้ย อยู่ๆฝนก็ตก อยู่ๆฝนก็ตก มันว่ายน้ำหนีเราฮะ ไหน แกอยู่ไหน What ตัวอะไร เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อน โอ๊ย <laughs> ดีนะที่อ่านปุ่มมาก่อนว่าปุ่มไหนทำอะไร slow กด shift เพื่อ slow ปาฉมวกไป โดนเต็มเต็ม เต็มเต็มกลางอากาศเลยเดี๋ยวก่อน เข้าไปใกล้หน่อย ชึบ ไม่โดน ชึบ ไปใกล้ๆหน่อย อยู่ไหน โอ้ โอ้ ใกล้ๆเลย แกโดนแน่ๆ นี่แน่ โดนไปหนึ่ง โดนไปสอง เต็มเต็มอีกนัดหนึ่ง โดนไหม ไม่โดน เสียดาย เฮ้ย เรือพัง เรือพังแล้ว ใจเย็น ดีที่เตรียมอุปกรณ์มาพร้อม โอ้โห ข้ามหน้าข้ามตาอย่างนี้ โดนไปเลย โดนไปเลย โดนไปรัวๆ โดนไปรัวๆ โอ้โห ขยันพังเรือจริงๆ เฮ้ย ผมตกเรือ เรือล่มแล้ว เรือเราล่มแล้ว มันหนีเราไปเรื่อยๆ พอถึงจุดหนึ่งมันจะไม่หนีเรา มันจะมาชนเรือเรา ป่าไปไกลๆโดนไหมเนี่ย เผื่อไว้แล้วนะ ไม่น่าจะโดน เผื่อเยอะไป อันนี้ เอ้ย เกือบโดน เข้าไปใกล้หน่อย ยิงไป โอ้ยติดอะไรเนี่ย ติดเรือ <laughs> นี่นี่นี่ใกล้ๆใกล้ๆ โอ้โห เต็มลำ เต็มลำเรือ ไหนๆก็ชนแล้ว ไหนๆก็ชนแล้ว ต้องพยายามอย่าอยู่นิ่งฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันชนเรือเรา มา ไม่โดน เอ้ย โอ้โห เรือ ซ่อมก่อนซ่อม รีแพร์ด่วน เต็มเต็ม มาอีกมาอีกมันมาอีกมันมาอีก เออ โอ้โหโอ้โห what ได้เลยไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอสักหน่อย อยู่ไหน เออ โดนไหม เฮ้ย เรือจะพังแล้วเนี่ยมันมาใกล้มากมันมาใกล้มาก เออโดนนั่นไงนั่นไงเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว ปวดแล้วใช่ไหมล่ะปวดแล้วใช่ไหมล่ะ เลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อน หลบโอ้โห what โอ้โห อะไรเนี่ย ฟ้าผ่าอย่างนี้ก็ได้เหรอ เดี๋ยวสิโอ้โห ซ่อมเลย ซ่อมก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อย่าเพิ่งมานะใจเย็นโอเค อือหือเต็มเต็ม เต็ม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 เรือ ล่วงล่วงอย่างนี้ล่วง ล่วงแน่อย่างนี้ อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง เนี่ยมีฟ้าผ่าอย่างเงี้ย โอ้ ดูฮะจอดเรือนิ่งๆไม่ได้เลย ฟ้ามันผ่าอย่างเงี้ย แล้วเราจะเอาเวลาไหนไปสู้เขา ปาให้มันตรงๆที่เล็งหน่อยได้ไหมเนี่ย เออ โดนไปอีกหนึ่งเอ้ย ทำไมพลังมันเยอะอย่างนี้เนี่ยมีกี่ท่า อ้าว เรือช็อตวัด ซ่อมซ่อมซ่อม อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเป็นไรเรืออย่าพึ่งเป็นอะไรนะเรือ ไม่ไม่ไม่แกจะพังไม่ได้แกจะพังไม่ได้ เราจะชนะอยู่แล้วเราจะชนะอยู่แล้ว ฮะ อยู่ไหน โอ้ฟ้าผ่าอีก อ้าว เรือติดแล้วแต่ฟ้าผ่า ขี้โกงอ่ะ เต็มเต็ม โอ้โห ซ่อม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 อยู่ไหนอยู่ไหน อะไรเนี่ย EMP อีกแล้วเหรอ โดนเรียบร้อย โอ้โหเรือฟ้าผ่าพอดีเลย ชนะแล้วใช่ไหมเนี่ย bye bye เฮ้ยปลดล็อกได้แล้วตัวที่สองโอ้โห เอาละ มันอยู่ในนี้เหรอ ในก้อนหินพวกนี้นะ เรดาร์มาทางนี้ ใช่ไหมเนี่ยคราเคนเหรอ ใช่หรือเปล่า ปาไปสิ โอ้ใช่จริงด้วย <laughs> ไปกระตุ้นมันแล้วอ้าวหนวดมาสวัสดีครับ หนวดไว้ทำอะไรเหรอโอ้ก้อนหินโอ้โหเต็มเต็ม เอ้ยเอาหนวดตีด้วยโอ้ ต้องยิงตรงที่เหลืองๆตรงนี้ใช่ไหม จริงด้วย เฮ้ยมันยกเรือเราขึ้น มันยกเรือเราขึ้นแต่โดน อีกข้างหนึ่ง เดี๋ยวเรืออย่าคว่ำซ่อมเรือไปด้วยสู้ไปซ่อมไป อ่ะฮะ ไม่พังนะ เฮ้ยตัวนี้สู้ง่ายอ่ะ เอ้ยไม่โดน โดนเรือบ้าจริง <laughs> โดน เอ้ยท่าอะไรเนี่ย ตัวเหลืองแล้ว ซ่อมเรือก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ what เอ้ยซ่อมไว้ก่อนเลยซ่อมไว้ก่อนเลย อะไรอีกอะไรอีก โอ้โห สวัสดีครับก้อนหินเพียบเลย เรือมันอยู่ผิดทางเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจังหวะนี้ดีมาก หนวดใกล้ๆ ซ่อมเรือซ่อมเรือ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง โดนไปโดนไป ปาให้โดนมันหยิบขึ้นมาช้าเอาอีกแล้ว มา มันเก็บหนวด ซ่อมเรือ ซ่อมเรือ โดนไปเอาอีกแล้ว ตรงนู้นอีก ซ่อมดักไว้เลย โดนแน่ๆโดนแน่ๆบอกแล้วว่าโดน หมดยัง หมดหรือยังของเล่นแกหมดยัง ทิ่มตาเลยไหม หนวด โดนไป เรียบร้อย อะไรเนี่ยว่าจะมาดูเล่นๆสักหน่อย ชนะเฉย <laughs> จัดการไปได้2ตัวแล้วฮะ ตัวนี้ไม่ยาก เดี๋ยวคลิปหน้าทำไมมันฝนตกตรงนี้เลยล่ะ เราค่อยมาดูแล้วกันนะฮะว่าอีก2ตัวที่เหลือคือตัวอะไรนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ